ครับโดยเฉพาะสถานศึกษานะครับทุกปีทุกแห่งก็จะได้ถ่ายรูป อ่าหยุดก่อนนะครับ อาจจะของอะไรที่เจ้าของเล่นมองก็เขาก็หาเด็กๆนะครับอนุบาลเรียนพิทยานี่ อนุบาล วันนี้เราว่าคนนักนะครับมาสองฝากข้างทางนี่คนเยอะนะครับเป็นมือ อ่าโอ้โหนะครับ ลูกไฟล้างไทยเนี่ย ครับหยุดตรงนั้นเลยครับหยุดเลยครับ อ่าติดตามมาแล้วนะครับมานะได้ โคมไฟนะครับ ให้กำลังใจนะครับกับเด็กๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผอสำรวยวอโตนะครับพอโรงเรียนจากบ้านนาจอมขวัญนะครับ มิสเตอร์โจฮันก็ถ่ายรูปติ๊กๆสวัสดีครับทางนี้ครับทางนี้ นี่ยิ้มย้อนยิ้มย้อนโน้สีพนมโยหันวาจนา เอาละครับ สำหรับสามสาวสามนางนี่นะครับขอไล่คนเลิกกันแล้วกันนะครับ นะเขาจะออกล่าหลังเที่ยงคืน หน้าเพิ่มเนอ <laughs> เอาจะเล่นคนถือไฟสำหรับคสนนี่นะ อาจจะดูคนถือไฟนะ อ่าตามกระทง นะครับสวัสดีครับ <laughs> อ่าที่ผมเรียนทราบว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏต้องเสียสตุ้งสตังค์ขึ้นรถไปไหนนะครับ คือใต้การศึกษา การการป้อนนะครับอ่าขอประเทศบูชา ทางโรงพยาบาล มีแต่หมอเวรอยู่นั่นนะครับ ผมมากับประกวดแล้วจะติดคอนะครับท่านรองว่า นะถ้าเขาจะไปหาสวัสดีเจ้าเนี่ยนะ ท่านผอโรงพยาบาลครับต่อเวทีเพลงล้านนาปูจาพระธาตุห้วยอในปีนี้คลึกคลื้นอลังการเหลือเกินนะครับ นอกจากนั้นนะครับท่านนายคนร้องก็ยังอยู่กับหมู่เฮานะครับปรบมือขอบคุณท่านนายคนร้องนะครับตอนนี้ไปไหนนะครับท่านสุ แนะนำใจคนไหนนะการทำดีแม่บ้านพ่อบ้านมากันหมดนะครับแต่ล่าลูกอยู่บ้านนะก็โอ้นะครับก็ดีอกดีใจเนาะ ก็เป็นการ คนว่าน้องมันจะสามารถกิน ผู้จัดการเห็นน้องก็น้อง อ่าว่าเข้ามาเสร็จแล้วก็ อ่า อ่า นายกสุดท้ายว่าท่านนี้พยาบาลสาวที่ถ้าใคร เพลงยาวเลยหรอกเพลงเก้ายาวเลย พี่จำกัดเลยนะครับเพราะว่าซ่อมพ่อนกันที่ก่อนโยยกได้ อ่าแล้วครับขยับขึ้นมาเลยครับ อ่ารถนางงามขยับขึ้นมาจะหายไปหมดนะครับพยาบาลมาลำมือพอเออพ่อทั้งพอ อ่าขอเรียนเชิญคุณเรียนทราบนะครับท่านท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ และขบวนทุกขบวนผู้สื่อข่าวมาทุกช่องหลายช่องนะครับเขาจะถ่ายทอดไปทั่วทุกอ่า ไว้ เอาละครับโปงลางเลยนะเฮ้ย อ่า โอ้มันที่นี่ดูเฮ้ย ขยับขยับนะครับเนี่ย อ่าตั้งขบวนหน้ามาเลยครับเข้าขยับมาเลยครับ อ่าน้องๆ